เฮ้ยจะนอนก้อมเหรอ ลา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  ลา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 ที่นอนมันเล็กแล้วลูก ที่นอนมันเล็กแล้วเดี๋ยวแม่ไปซื้อให้ใหม่นะ
นอนตรงนี้
ลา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  ลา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  ลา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 กาโลอยู่ไหนกาโลอยู่ไหนอยู่ดีครับอยู่ดีครับตึ้ง ตึ้ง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  กาบกาบกาบนะ เปลี่ยนอาบน้ำในคลองตาก็จ้องแลมองว่าในคลองแล้วมีหอยปลาฟูเขินทำไม เขินทำไมเนี่ยเขินทำไมเนี่ยโอ้ยไหนก็ดูหน้าคนเขินอีกหน่อยได้ไหมล่ะคือสีนอนหลับไปเลยนี่ละ ตัวเอง
ใช่ง่วงมาก
ตัวเองดู
หลับชอบท่านี้ ลูกนอนนอนนอน
ลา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  ลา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  ลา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  คุยกับแม่เหรอ เด็ก
ชอบ
ตัวเองเอาลูกขึ้น แม่ไปแล้วนะแม่จะไม่หยอกน้องแล้ว น้องนอนเถอะแม่ไม่หยอกแล้ว นอนแม่ไม่หยอก
นอนหงาย นอนนี่ เป็นหมอน
บ๊ายบาย
นอนลมผ่าน
นอนนะ นอนนะ แม่ไม่กวนแล้วโอเคไหม โอเคไหม นอนแม่ไม่กวนแล้ว แม่ไม่กวนแล้วนะ เด็ก ทุกคนดู แม่ไม่กวนแล้ว โอเคไหม นอนแม่จะไม่หยอกแล้ว แม่ไปแล้วนะ แม่ไปแล้วนะ คาโล แม่ไปแล้วนะโอเคไหม ลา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  ตัวเองลูกแม่ แม่กับป๊าป๊าก็หิวข้าวเลยเนี่ย
นอนเร็ว นอนนะมาไปกินข้าวก่อนนอนเองเด้อ เนี่ยชอบดึงเนี่ยแล้วก็ประกบหน้าไม่ได้ แค่นี้พอ
ไปแม่ไปแล้วนะ
แต่มันเป็นลมผ่านอยู่
แม่ไปแล้วนะ
ผ้าห่มนั้นซักอยู่
บายบาย
ต้องลมผ่านลูกผมจะได้อยู่
ลูกนอนนะ นอนคนเดียวได้ไหม
นอนนะ
แม่จะปล่อยให้นอนคนเดียวป๊าป๊าก็จะไปแม่ก็จะไปโอเคปะ
บ๊ายบายนะ นอนเองนะลูก
โอเคไหม
บ๊ายบาย
ป๊าป๊าก็จะไปแม่ก็จะไปลูกนอนเอง
บ๊ายบายต้องให้ตัดเล็บมือ
โอเคไหมมีอะไรร้องเรียกนะ โอเคปะ โอเค ลูกนอนเองนะแม่จะไปแล้ว
เองนะ จุกลูกอยู่ไหนเอาจุกลูกก่อน จุกลูกไปไหนนี่ ป้าจุกให้ลูก ไปนอนนะ ว่า พาป้าผมให้แค่นี้ อย่ามาดึงล่ะ อย่าดึง
<laughs> แต่อยากหัวค่ะทุกคน แบบว่าล่าเริงสุดๆล่าเริงสุดๆไปเลย